สวัสดีครับพบกับโนวาดิน Channel นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft พี อี ใน part ที่เอ่อ part ที่เท่าไหร่ เอ่อยี่สิบหกอ๋อมั้งนะ จำไม่ได้ อีกแล้วนะฮะ ก็ขออภัยด้วย ผมไม่ค่อยชอบจำอะไรพวกนี้ แล้วอีกอย่างผมหายไปนานด้วย โอ้นาน สามสองวัน ไม่สามก็สองอะ ช่างเถอะโอเคเราก็มาทำงานของเรานะฮะเล่นกันนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค ไปลงเหมืองของเราดีกว่า ผมยังจำทางได้ดีอยู่นะฮะ ถึงจะไม่ได้เล่นนานก็ตาม ปึ๊บ ปึ๊บ เอ่ม ลืม เดี๋ยวทางอ๋อทางไหนก็ได้ หรือเปล่า เออทางนี้เอ้ย ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยมันมีเหล็กด้วย ต้องขุดสักหน่อยละ ปึ๊บ ปึ๊บ เสียงเกมเบาไปอะ สำหรับผมนะ ไม่รู้สำหรับพวกคุณจะไอ้นี่หรือเปล่า คุณจะดังไปหรือเปล่า ถ้าดังก็สามารถเบาเสียงได้นะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะผมยังกะเสียงไม่ถูกนะฮะ โอ้ หาทางอุดไว้ก่อนแต่อย่าให้มันหายไป ปึ๊บ หายยังโอเค หายไปแล้วอันนี้ผมยังยังอุดไม่ให้หายไป ถาวรนะฮะหายไปแค่ชั่วคราวนะฮะ เพราะว่าเผื่อมันอาจจะมีประโยชน์ได้นะฮะ อาจจะเฉยๆนะ เอ้ยโห อยู่ตรงหน้าแท้ๆ ไม่เห็น อุ้ย อะไรเนี่ย มีข้างล่างต่ออีกโอ้ โอ้พระสงฆ์ เขามีแต่โอ้พระเจ้า แล้วนึง เรามีหรือเปล่าผมไม่มี ไม่มีจบเลย โอเค ขุดลงไปเรื่อยๆปึ๊บ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเราไอ้นี่หมดนี่นะขึ้นก่อนขึ้นก่อน ดังไปอีกละ โอ้ ไอ้นี่หายเอ้ยไม่มีนี่อีกละ อะไรช็อตเออ ไม่มีช็อตอีกละ โอ้ย นึงนะขอขออนุญาตปรับอะไรนิดหน่อยนิดหน่อย โอ้ย ไอเดี๋ยวโอ้ย ปึ๊บ เอ่ออ๋อปรับเอ้ยโอ้ เอา อ๋อยังไม่ได้ปรับ เออก็ว่ามันหมุนช้าผิดปกติ อุ้ยอุ้ย หมุนเร็วเกินอีกไม่เป็นไร หมุนเร็วๆนี่แหละชอบ ปึ๊บ ทางขึ้นอยู่ไหนอ๋อทางนี้จำได้ละ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปทำท็อตดีกว่า ขึ้นไปทำท็อตกันเลย ผมว่าปรับลงมาหน่อยก็ดีนะ เดี๋ยวมันจะเร็วเกินนะฮะ ทำไมเมื่อก่อนถึงถนัดตอนนั้นผมปรับจนหลุดแล้วแบบ ถนัดมากเลย สงสัยไม่เล่นนานยังไม่ได้ยังไม่ชินฮะ ต้องโอ้ ต้องไอ้นี่ไปนะฮะ ค่อยๆพัฒนาตัวเองเอ้ยโห ไปทางอีกแล้ว ถึงกับเบรกเลยทีเดียว ผมถึงกับเบรกเลย เสียงหมูก็เริ่มหายแล้วนะ แล้วหัวที่ผมปวด ผมก็เริ่มหายแล้วก็ถึงจะมาถึงมาแคสได้เนี่ยนะฮะ หายมันปิดทิ้งละ ปึ๊บเอาอะไรเนี่ย เดี๋ยว ปึ๊บ อืมต้องดับไฟนะฮะ งั้นเดี๋ยวไฟลามไปทั่ว แล้วมาถึงบ้านเราก็จบเลยนะฮะ โอเคเรามีเหล็กโอ้ย ปลา เหล็กสี่โอเค ทำไปนะ โอเคนี่มีอะไรบ้าง เอาเหล็กไว้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย เอาดินไป นี่ไป เอ่อแค่นี้แหละนอนดีกว่า นอนดีกว่า โอเค ทอชทอช อุ้ยเยอะเกิน พอดีกว่าแค่นี้แค่หกสิบดีกว่า เดี๋ยวเยอะไปกว่านี้เราจะใช้ไม่หมด โอ้สติ๊กเหลือสิบสาม ครับเยอะไปอะ จริงๆบางทีมันก็เยอะไป ไม่บางทีทุกทีแหละผมอะ ผมคราฟเกินตลอดเอ้ยเลยอีกโอ้ ไม่ได้เล่นนานนะเนี่ย โอ้ ขออภัยด้วย นะ ไม่ได้เล่นนานจริงๆอะเขาบอกเลย Minecraft อะ ตอนนี้ผมไม่ได้อัดผมก็ไม่ได้เล่นนะ ผมเล่นเกมอื่น เกมนี้ผมไม่ได้เล่น Minecraft ผมก็เริ่มเบื่อเบื่อแล้วนะฮะ แต่ก็ถ้าเล่นแบบหลายๆคนอ่ะ ก็สนุกอยู่นะฮะแต่นี้ผมเล่นคนเดียวไงอืม เข้าใจอืม โอเคเมื่อกี้ ตรงนี้ผมรู้สึกจะวางพวกท็อตไว้แล้วไม่ใช่เหรอ สร้างความสว่างแล้วไม่ใช่เหรอ หรือผมตาฝาดเอง เอ๊ะหรือผมคิดเองโอ้ตาฝาดโอ้ เจริญละงานนี้ โอเคมาขุดโคต่อดีกว่า โคเริ่มจะน้อยๆละบ้านผม พอไป ไอ้อะไรครับท็อตหมดแล้วนะฮะ โอเค ปึ๊บ นี่ไม่ใช่ดูดให้หมดโอ้ย สมองไม่หมดละ ไม่เป็นไรนะตอนเช้า นี่ผมแค่ตอนเช้านะฮะประมาณตอนนี้ประมาณเอ่อ ประมาณน่าจะอะไรเจ็ดโมงห้าห้ามั้งมั้งนะดูดิ ดูดิ เจ็ดโมงห้าสองนะฮะ ปึ๊บ มาขุดต่อดีกว่า ปึ๊บ ขุดเอ้ยเยอะดีนะเนี่ยชอบชอบ ชอบแบบเยอะๆ บางทีเยอะไปมันก็ไอ้นี่นั้นเหนื่อยขุดเหนื่อย โอเคไปต่อ ปึ๊บ เอาเฮ้ย มีเหล็กเหล็ก ที่ข้างล่างนั้นเราไปแล้วเหรอ น่าจะอย่างนั้นมั้ง มั้ง โอ้ยเหล็ก โอ้ยลงยากจะเหลือเกินโอ้ย แค่รูเดียวก็ลงยากละโอ้ ปึ๊บ เหมือนผมจะเลยให้ได้แต่ว่ามันมันไม่ยอมเลยสักทีอะ ผมอะ ไม่รู้เพราะอะไรนะ มันอยากเลยแต่มันไม่ยอมเลย ผมก็ไม่เข้าใจมันนะ ผมไม่เข้าใจตัวเองแหละ ไป นี่มันอะไรอะอยากรู้ ลืมไปแล้วเนี่ย อ๋อทางขึ้นไปข้างบน ทางนี้ไปอ๋อทางออกได้ อ๋อเข้าใจอุ้ย อ้อ จำได้ว่าข้างล่างมีอะไรอ๋อ ผมรู้แล้วทำไมมันไม่มีมอนเลย ผมไม่ได้เปิด ตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้จำไม่ได้ละ น่าจะนานอยู่นะฮะ วางท็อตหน่อยดีกว่า มองไม่เห็น ที่นี่มันต้องมีมอนเกิดสักตัวหนึ่งอะ แล้วก็มา มาข้างหลัง นะฮะ โอเคเราติดไว้แค่นี้ก็คงจะพอนะ ที่จริงอะเกมเนี่ยอย่าก้มหัวเลย ถ้าอยู่ในถ้ำอะ งั้นโดนแน่นอน ปึ๊บ มันมาแน่นอนนะฮะ แน่นอน มา มาไหม มาไหม อุ้ย ขุดสิ เออ ปึ๊บ มาไหม ไม่มา โอเค ดีมาก ดีมาก ไป ขึ้นดีกว่า ก่อนที่จะโดน เออ นี่ มันขึ้นทางไหนเนี่ย นี่มันดิน อ๋อ ขึ้นทางนี้สินะ มาดีกว่า เป็นจุดเด่นนะฮะ ปึ๊บ เอ้ย ลืมไปนึกว่าบินได้ลืม โอ้ย Survival บินได้ โอ้ย เจริญ เอาเว้ย อะไรเนี่ย โอ้ แค่นี้ก็เดินตก เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นยาก นี่ เรียบร้อย ขึ้น ขึ้น ไป เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมกดนี้มัน มันไม่หล่นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย อ๋อ หล่นละ มันสงสัยนะฮะ คนสงสัย ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นดีกว่า เราได้เหล็กมาละ ปึ๊บ เฮ้ย เลย ปึ๊บ เอ่อ ทางไหนต่อ ข้างบน เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ อยู่นี่ มองไม่เห็น มืดแล้ว แน่นอน น่าจะอย่างนั้นนะ เอ๊ะ ยังเหรอ เห็นแสง อ๋อ ยัง ยังนะฮะ ยัง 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 อุ้ย เสียงอันตรายมา โอ้ย อยู่บ้านด้วย อยู่บนบ้านด้วย อื้อหือ ไปบนเลย ไป เอา เออ ว่ามันไม่โดน โอเค เรียบร้อย เก็บไว้ทำธนูดีกว่า จะได้ทำเปล่าเหรอไม่รู้ อันตรายจริงๆ อย่าเปิดประตูบ้านเลย โอ้ เอิ่ม เอ๊ะ เคียวหายไปไหนมันนึง อ๋อ เอ้ย อ๋อ มีอยู่นี่อ่ะ โอ้ มองไม่เห็น จะมาเกี่ยวข้าวนะฮะ มันใช้อะไรเกี่ยวก็ได้มั้งไม่รู้ แต่ผมใช้เนี้ยแหละ มั่นใจสุดละ ปึ๊บ กี่นาทีแล้วเอ่ย โอ้ สิบเอ็ดนาทีละ พอแค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยวมันจะเยอะไปมากกว่านี้แล้วอัพยากนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ โอเค สวัสดีครับ